สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บก็มาเจอกันอีกครั้ง แล้ววันนี้เนี่ยฮะกับ The Last of Us episode ที่ เก้า
ครับ
เราจะเป็น episode สุดท้ายของซีซั่นหนึ่งอ่ะก็แน่นอนว่าคลิปนี้จบเนี่ยอาจจะมาอีกทีก็คือตอนซีซั่นสองฉายนู่นเลยเราเดินทางกันมาถึง
ครับ อ่า
อี พี ที่ เก้า แล้ว
อืม
ซึ่งเป็น episode สุดท้ายนะฮะเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง
ก็เปิดมาก็คือเล่าถึงแม่ของเอลลี่เลย
อืม อ่า
แอนนา
ครับ
ซึ่งคนที่แสดงเป็นแม่ของเอลลี่เนี่ย
อืม
ก็คือแอชลีย์จอห์นสันตัวเขาตอนในเวอร์ชันเกมอะเขาเป็นคนให้เสียงของตัวละครเอลลี่
อ๋อ เอานักพากย์เอลลี่มาเล่นเป็นแม่เอลลี่ในซีรีส์
อ่า ใช่เอามาวิ่งหนีผู้ติดเชื้อเข้ามาที่บ้านร้างหลังหนึ่งหนีเข้าบ้านมาเพราะตัวเองท้องแก่แล้วหนีมาคลอด
ครับ
อ่า
อ่า แล้วเราก็ได้เห็นเด็กทารกน้อยๆในซีรีส์
ใช่ พอคลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยคืนวันนั้นอ่ะก็มารีนนำกองกำลังของหิ่งห้อยอ่ะมาเจอกับไอ้แม่ของเอลลี่ที่บ้าน
ไฟฟลาย
อ่ามาเจอที่จุดนัดพบ
อ่า ครับ
ซึ่งตอนที่มารีนไปเจอแอนนาเนี่ยนางก็กำลังอุ้มลูกอยู่แอนนาบอกมารีนว่าตัวเองอ่ะโดนกัด
อ่ะ
อ่าแต่ว่าตัวเองอ่ะตัดสายสะดือออกไปแล้วก่อนที่จะโดนกัดให้เอาทารกไป
อ่ะ ลูกฉันไม่เป็นไรหรอกอืม
อ่าแต่จริงๆอ่ะในความเป็นจริงอ่ะตัวเองโดนกัดเสร็จแล้วค่อยมาก้มมองมองดูปรากฏว่าเด็กคลอดออกมาแล้วและสายสะดือยังติดอยู่ทำให้รู้ว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เอลลี่น่าจะมีภูมิคุ้มกัน
อ่าเหมือนสายสะดือหรืออะไรไม่รู้มันกรองเชื้อให้
อ่า อ่าประ
อ่ะเพราะไม่รู้จะหลักการเดียวกับวัคซีนมานะ
ประมาณนั้น
เอาเชื้อมาทำให้เป็นไม่มีฤทธิ์อะแต่ยังมีตัวของมันอยู่เหมือนกัน
อืม แต่เราทำให้รู้ว่าแม่เอลลี่โกหกตรงเรื่องนี้แหละ
อืม
ในเกมเนี่ยมันจะมีการพูดถึงแอนนาอยู่แค่ไม่กี่จุดอย่างเช่นจดหมายที่แม่ของเอลลี่เขียนทิ้งไว้ให้เอลลี่ซึ่งเราสามารถดูได้จากการตอนค้นเป้ของเอลลี่
อืม อืม
แล้วก็มันจะมีเทปเสียงที่มารีนะพูดถึงแอนนาไว้ตอนที่โจกำลังจะบุกไปชิงตัวเอลลี่ที่ห้องผ่าตัดในเกมจะจะมีพูดถึงแม่ของเอลลี่แค่สองสองจุดนี้แต่ว่าในในซีรีส์เราถึงจะให้เห็นตัวตัวเป็นๆ
อ่ะก็คือเล่าเป็นฉากๆมาเลยนะฮะว่าเอลลี่น้อยเราคลอดมาด้วยลักษณะแบบไหน
ใช่ ใช่
ก
อืม็
ถือว่าน่าสงสารนะคลอดในแบบยุคที่เออโลกมันชิบหายไว้วอดแล้วโกลาหลไปแล้วเออ
อ่า ในเกมจะมีบอกใบ้เพียงนิดหน่อยเท่านั้นว่าแม่เอลลี่เนี่ยคลอดเอลลี่แล้วก็เขียนจดหมายทิ้งให้ไว้กับเอลลี่แล้วก็ตายภายในวันเดียวกันด้วย
อืม ครับ เท่ากับว่าอ่ะในซีรีส์อันนี้ก็คือเป็นการเล่าเพิ่ม
อ่า อ่าเราเพิ่มนิดหน่อยตัดมาที่ปัจจุบันโจเข้ามาหาทักเอลลี่ไงโจเขาบอกว่าเขาไปเจออาหารกระป๋องกับบอร์ดเกมอ่ะที่ชื่อว่า Boggle มา
อ่ะ อืม บล็อกเกอร์เออ
จากในรถบ้านที่จอดอยู่ใกล้ๆซึ่งในเวอร์ชันเกมอ่ะมันมันมีนะแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยเราจะเจอศพของเด็กสองคนนอนอยู่ข้างเตียงแล้วพร้อมกับรูปถ่ายมันจะเป็นรูปถ่ายครอบครัวพ่อแม่ลูกสองคน
อืม ครับ
แล้วด้านหลังรูปมันจะเขียนว่า forgive us ก็คือให้อภัยให้อภัยเราด้วย
ให้อภัยพวกเราอืม
คือตรงเนี้ยเราทำให้เราพอเราเหตุการณ์ได้ว่าพ่อไม่ก็แม่เด็กเนี่ยน่าจะเป็นคนยิง
ก็ไม่รู้ว่าลูกจะติดเชื้อหรืออะไรมา ไม่รู้จะทำไงแล้วก็คืออ่ะจัดการให้ไปสบายซะ
ใช่
เออ
แต่ในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยมาขยายความตรงเรื่องไอ้บอร์ดเกม Boggle นิดนึงตรงนี้มันเป็น Easter egg เคยเล่น
ครับ
crossword ไหมอย่าง crossword มันจะเป็นตารางกระดานใหญ่ๆแล้ววางวาง
อืม อ่าใช่ ตัวอักษร
ใช่วางตัวอักษรเรียงกันแต่ว่าไอ้ Boggle เนี่ยมันจะเป็นลูกเต๋าสิบหกลูกวางบนกระดานขนาดสี่คูณสี่
อืม ครับ อ่า
อ่าเวลาเล่นเนี่ยเราก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อให้ลูกลูกเต๋าเนี่ยมันลงไปในทุกช่องให้ครบ
อ่าแล้วก็เปิดถ้วยออกมา
อ่าเปิดถ้วยออกมาแล้วคราวนี้
ถ้าถูกก็ได้กิน
<laughs> นี่มันไฮโล
เอาไม่ใช่เหรอโทษโทษอ่ะ
ไม่คือไอ้ลูกเต๋าแต่แต่ละด้านมันจะมีพยัญชนะอักษรอังกฤษหกด้านพอไอ้ลูกเต๋ามันลงช่องครบหมดเนี่ยเราดูว่าลูกเต๋ามันหงายหน้าเป็นอักษรนะ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง อืม อ่ามันหงายว่าเป็นอักษรอะไร
แล้วให้เราเรียงตามพยัญชนะให้ขึ้นมาเป็นคำอย่างน้อยสาม สามพยัญชนะขึ้นไปเพื่อนับเป็นคะแนนปัจจุบันผู้
อืม แต่บ้านเราไม่น่ามีเล่นมั้ง
ไม่มีมันเป็นมันเป็นการละเล่นของทางฝั่งอเมริกาเขา
อืม เออ
ปัจจุบันผู้ผลิตคือบริษัท Hasbro นะฮะ
อ๋อ Hasbro เหรอโหก็แบรนด์ของเล่นดังเออ
อ่ามันจะมี Mattel มี Hasbro พวกเนี้ยของฝั่งนู้นแล้วก็ชุด
ครับ ครับ
costume ที่โจกับเอลลี่สวมใส่ใน อี พี เก้า นี้เป็นชุดเดียวกับตอนที่โจกับเอลลี่ใส่ในฤดูใบไม้ผลิ
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นช่วงท้ายเกมที่กำลังจะไปหาไฟไฟที่โรงพยาบาลพอดี
อ่าก็คืออิงจากในเกมมา
ใช่ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ไอฉากเจอยีราฟฉากที่เอลลี่โยนบันไดทิ้งไปเจอยีราฟเข้าแล้วก็แบบสมาธิกระเจิงอ่ะ
น้องไม่รู้ว่านี่คือตัวอะไร
อ่าก็โยนโยนบันไดทิ้งมานั่นคือฉากอิงจากเกมมาเปียบเลย
อ่า
อ่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยน location ปลีกย่อยนิดๆหน่อยๆ
อืมเข้าใจได้
อ่าแล้วก็ตอนที่เดินลงมาข้างล่างใกล้จะถึงโรงพยาบาลละไอ้โจมีเล่าให้เอลลี่ฟังว่าตัวเองเนี่ยมีแผลเป็นอยู่แถวศีรษะซึ่งเอลลี่คิดว่าอาจจะแบบไปสู้กับคนร้ายอะไรพวกนี้แล้วแบบได้รับแผลเป็นจากตรงนั้นมาหรือเปล่าแบบว่าพวกมันยิงพลาดเลยอะไรเงี้ย
อ่า ฉลับฉลับอืม
ปะ อ่าแต่โจมาเฉลยว่ามันเป็นแผลที่ตัวเองยิงพลาด
อืม
ตอนที่เขาเสียลูกสาวไปในตอน อี พี แรกอ่ะเขาเกิดเกิดอาการแบบซึมเศร้า
อ่าก็แน่นอน โศกโลกทั้งใบหายไปแล้วอ่ะอ่า
อ่าก็อยากอยากจะตายอยากจะฆ่าตัวตายแต่พอเองเขา
อืม
แวบตอนที่เขาจะลั่นไกอ่ะเขาได้สติมาแล้วก็ยิงเฉียวถากหัวไปหน่อยหนึ่งนั่นคือเป็นเป็นที่มาของแผลเป็นบนศีรษะเขา
อ่า ฉลับ ครับ
ซึ่งในเกมไม่มีบอกแต่ในซีรีส์มีบอกตรงนี้เพื่อให้เรารู้ว่าเออให้เอลลี่รู้ว่าเออโจเขาแบบ
ตอนที่สูญเสียซาร่าเนี่ยก็คือ
อ่าประมาณว่าเขา
ขนาดไหนอ่าประมาณนั้น
อืม แล้วตรงนี้มันจะมีบทบทสนทนาสำคัญด้วยเอลลี่เขาพูดกับโจว่าเดี๋ยวเวลาก็คงจะช่วยเยียวยา
อือหือ
อ่าแต่โจบอกว่าเวลามันมันไม่ได้ช่วยเยียวยาหรอกตรงนี้พี่ตีความเข้าใจว่าเวลาไม่ได้ช่วยเยียวยาแต่ว่าน่าจะเป็นตัวเอลลี่ที่
เอลลี่ที่เยียวยาเขา
ที่จะมาเยียวยาใจของ
อ๋อ
ประมาณ น่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า
เฮ้ยเป็นในเวนี้ผมว่าก็เข้าเขานะ
อืม
เออเพราะเราเราก็รู้อยู่ว่าแบบอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือโจเนี่ยตอนเนี้ยรักเอลเอลลี่เหมือนกับลูกคนหนึ่ง
อืมแล้วหลังจากนั้นสักพักไอ้ทหารไฟไฟก็โยนระเบิดแก๊สน้ำตามาแล้วก็โดนจับตัวไปใช่ไหม
อืม อ่ะถูกต้อง
แต่ในเวอร์ชันเกมกับเวอร์ชันซีรีส์จะต่างกันตรงที่ว่า
อืม
เวอร์ชันเกมเนี่ยเอลลี่มันจะอยู่ในสภาวะที่ว่าหมดสติเพราะว่าจมน้ำโจเอลลี่ว่ายน้ำไม่เป็นโจก็ลากเอลลี่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็จะมาทำ
อืม
ซี พี อาร์ แต่ว่าโดนหิ่งห้อยมาทุบสลบก่อนในเวอร์ชันเกมก็คือเอลลี่โดนนำขึ้นไปขึ้นเขียงผ่าตัดอะ
อ่า อืม
ทั้งๆที่อยู่ในสภาพหมดสติแต่ในเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยเอลลี่ไม่ได้หมดสติเราจะได้เห็นจากบทสนทนาที่มารีนพูดกับโจในซีรีส์บอกว่าเออเอลลี่แสดงความเป็นห่วงโจด้วยทำให้รู้ว่าเอลลี่ในสองสถานะที่ไม่เหมือนกันก็คือในเวอร์ชันซีรีส์ที่
ครับ
เราเราพอจะเข้าใจไกลๆว่าเอลลี่น่าจะแบบเหมือนยินดีหรือยินยอมที่จะขึ้นเขียงผ่าตัด
ก็ feel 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 เหมือนแบบยังมีมีสติอยู่อ่ะก่อนที่จะแบบไปไปเข้าห้องผ่าตัดไปจัดการเรื่องอ่าพยายามทำวัคซีนอะไรของเขา
อืม อ่า ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เกิดเสียงแตกในโลกอินเทอร์เน็ตเป็นสอง
เหรอ
สองเสียงว่าไอ้เวอร์ชันเกมมันทำ Firefly ดูไม่ค่อยมีความชอบธรรมในการที่เอาตัวเอลลี่ไปขึ้นเขียง
อ่าอ่าจะดูชั่วร้ายหน่อย
อ่าเพราะว่าไม่ยอมถามความสมัครใจเอลลี่ก่อนแต่ต่อต่อให้เรารู้ว่าเอลลี่ลึกๆเขาอยากให้ภูมิคุ้มกันของตัวเองเป็นประโยชน์กับมนุษย์โลกแต่ในเวอร์ชันเนี้ยซีรีส์เขาพยายามเหมือนกับว่าให้
อืม
Firefly เนี่ยเออเขาทำตามที่เอลลี่เขายินดีโดยที่ไม่มีการบอกลาโจ
ครับ อืม
ตรงเนี้ยที่พี่ว่ามันจะอาจอาจจะโหดร้ายกับโจไปหน่อย
อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะว่าแบบเฮ้ยอ่าวิธีเล่าแบบไหนจะถูกใจกันมากกว่าเออระหว่างเกมกับซีรีส์
อ่า ใช่ตอนที่โจบุกชิงตัวเอลลี่แล้วก็
นี่ฮะนิดนึงพี่ฉากไคลแม็กซ์
อ่า
เราได้เห็นสักทีเฮียโจเราแบบอ่าตอนแรกอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะโจดูแก่แล้ว
อ่าอายุห้าสิบกว่าแล้ว
เลยไม่อยากให้อ่าออกฉากบู๊หรืออะไรมาก
เหมือนอย่างตอน อี พี สี่ ที่ว่าโจสู้กับพวกไอ้กลุ่มของแคทเธอรีนสู้กันแค่สองสามคนเอานั่นพอหอมปากหอมคอ
อืม อ่า อ่า
นี่ล่อสมดโรงพยาบาล
ถูกต้องนะฮะเราก็ได้เห็นพี่โจเราแบบอ่ะตอนแรกก็เหมือนโดนโดนจับเป็นตัวประกันนิดๆอ่ะพอได้จังหวะพี่โจเราสวนโดนอันนี้มันเดินตามมาสองคน
อืม เดินตามมาสองแต่ในเวอร์ชันเวอร์ชันเกมมาตามมาคนเดียว
อ่า อ๋อตามคนเดียวใช่ไหมในซีรีส์โชว์เลยสองคน
อ่า สองคนจัดการได้ครับ
เอาอยู่จัดการโป๊ะป้าปุ้งปิ้งเข้าไปนะฮะเละแล้วก็อ่ะบุกต่อเจอใครก็แบบเป่าทิ้งนะครับจนบุกไปจนถึงห้องผ่าตัด
ไอฉากชิงตัวฉากฆ่าหมอฆ่ามารีเนี่ยเหมือนในเกมเป๊ะเลย
อ่า
อ่าแล้วก็ตอนที่สาบานกับเอลลี่ในตอนท้ายก็เหมือนกันบทสนทนาใกล้เคียงกันมากแล้วก็ไอฉากตอนที่โจไปชิงตัวเอลลี่จากที่ห้องผ่าตัดเนี่ย
อืม อืม
โฟกัสสองคนที่ยืนอยู่ประกบตรงข้างเตียง
อ๋อตรงตรงตรงเตียงอ่า
อ่าตรงเตียงจะมีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียงอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหัวเตียง
ครับ ครับ
คนที่ยืนอยู่ตรงหัวเตียงคือลอร่าเบลลี่นักแสดงผู้ให้เสียงแอบบี้แอบบี้ก็คือเป็นหนึ่งตัวละครหลักในภาคสองเกมภาคสอง
อ่าและคุณหมอที่โดนพี่โจเราเป่ากระบาลอ่ะเข้าห้องพยาบาลหมอถามเฮ้ยคุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไงคุณเข้ามาไม่ได้
เออ เราไม่ยอมให้คุณเอาตัวผู้หญิงไปนะเป็น
เอาไปไม่ได้แต่พี่โจกูพูดแค่ว่าดึงสายออก
อืม
แล้วพอคุณหมอเราพูดจบ
นะ
ก็อ่ะหนึ่งเม็ดนะฮะ
นะแจก
เอออ่ะนั่นคุณหมอคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นพ่อแอบบี้นะครับหนึ่งในตัวละครสำคัญในภาคที่สอง
อ่า อ่า อืม
อ่ะแต่คนที่ให้เสียงเนี่ยยืนอยู่หัวเตียง
ให้เสียงแอบบี้ยืนอยู่หัวเตียง
อ่ายืนอยู่หัวเตียงแล้วอ่านะครับผมเออโอเค
อ่าเอลลี่ในเวอร์ชันซีรีส์มีถามโจในรถตอนที่ฟื้นมาใหม่ๆอ่ะ
อืม
มีถามว่ามารีนเป็นยังไงบ้างแล้วโจแม่งไม่ตอบโจเลี่ยงไปบอกว่าจะพาเอลลี่กลับบ้านไปหาทอมมี่ที่ไวโอมิงตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเป็นเอลลี่แล้วก็พอเดาได้ว่าแม่งโจน่าจะทำอะไรมารีนไปแล้ว
อ่า เรียบร้อยไปแล้วอืม
อ่านะ อันนี้ที่เหลือมันจะเป็นประเด็นเก็บตกละถ้าเราดูพัฒนาการของความคิดของเอลลี่เนี่ย
อืม
คือเอลลี่เนี่ยเขาได้เห็นคนที่เขาแคร์แต่ละคนน่ะต้องตายไปทีละคนทั้งไลลี่คนที่เป็นคนรักเขา
อืม
ก่อนที่จะมาเจอโจ
ครับ
แล้วก็ทั้งเทสเฮนรี่แซมความรู้สึกของเอลลี่มันจะเป็นลักษณะแบบความรู้สึกผิดในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้รอดชีวิตคือตัวเองมีภูมิคุ้มกันน่ะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดตัวเองมีหนทางมีโอกาสใช้ภูมิคุ้มกันของตัวเองอ่ะได้เป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติอ่ะ
น้อง feel แบบเหมือนแอบโทษตัวเองนิดนึงว่าตัวเองเหมือนแบบ
ใช่
ตัวซวยอ่ะ
ตัวเองมีพรสวรรค์เรื่องเนี้ยที่ติดตัวมันตั้งแต่เกิดอะแต่ว่าไอ้พรสวรรค์เนี่ยจะทำให้ตัวเองอะเหลืออยู่คนเดียวในโลกเพราะคนอื่นเขาตายเพราะเชื้อหมดอะแต่ตัวเองอยู่รอดมุมหนึ่งของเอลลี่เขาก็เลยมองว่าเออถ้าเกิดตัวเองตายไปแล้วเขาสามารถนำไปสกัดเป็นวัคซีนได้จะรู้สึกว่าชีวิตของเอลลี่เองมีคุณค่าเขาบ้างอ่าตอนนี้ก็คือเป็นเก็บตกทั้งหมดของ
อืม อืม ครับ อ่า คนอื่นรอด อืม
อี พี เก้า ครับ
ฮะก็เราดูกันมาครบ
ครับผม
เก้า episode แล้วนะฮะ กับซีซั่นแรกที่เล่าครบจริงๆ กับเกมภาคหนึ่ง กระแสก็น่าจะดีแหละ ผมว่าการอนุมัติสร้างซีซั่นสองที่เล่าเรื่องราวของภาคสองเนี่ย
อืม
น่าจะมีข่าวเร็วๆนี้ ก่อนทิ้งท้ายรีวิวสักหน่อยไหมพี่ ดูมา เก้า episode
พี่ happy ใน way ของการเล่าเรื่องที่แบบฉีกไปโดยที่ว่ามันไม่เสียขบวนของเนื้อเรื่องที่เคยเล่าในเวอร์ชันเกมไปแล้ว
รวมไปถึงการขยายเพิ่มด้วย
อ่าพี่ว่าในซีรีส์มันขยายแล้วกระจ่างกว่าด้วย
ส่วนผมเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยก็ดูไม่แย่นะพูดตามตรงซีรีส์เนี้ยมันโอเคแล้วก็ดีมากๆเว้ยสำหรับคนที่เล่นเกมหรือว่าอ่ะดูมาก่อนอ่ะเออเพราะว่ามันเป็นการเล่าเพิ่มแล้วก็ขยายอย่างที่พี่เอกบอกในเกมหลายๆอย่างอ่ะมันไม่ได้เล่าเพิ่มมันไม่ได้บอกอย่างบิลกับแฟรงค์อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อ่ะเราก็รู้ที่มาที่ไปแบบเต็มๆถึงแม้จุดจบมันจะไม่เหมือนกันก็เถอะ
พี่ว่าเขาเขาเคารพต้นฉบับดีโดยที่ไม่ได้
เออ
play safe จนเกินไปแต่อย่างดูเห็นอย่าง
อืม
Uncharted นะ Uncharted นี่เขาจะ play safe หลายอย่างมากเลยเขาพยายามจะไม่ค่อยฉีกอะไรแต่ว่า
อ่ะใช่
The Last เนี่ยพยายามอย่างบิลบิลแฟรงค์มีฉีกเฮนรี่กับแซมมีฉีกที่มาที่ไปนิดหน่อย
อืม อืม
อะไรพวกเนี้ยพี่มองว่าไอ้พวกนี้ถ้าเกิดมันบิดแล้วมันไม่เสียลองทำดูมันก็ได้เกิดประสบการณ์แปลกใหม่ขึ้นมา
อ่ะถึงแม้ว่ามันจะมีความเหนื่อยๆหรืออะไรอยู่บ้างแต่ผมสำหรับผมนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับอ่ะซีรีส์ที่ดัดแปลงจากวิดีโอเกมแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่ามันออกแนวดีด้วยซ้ำแล้วก็คุ้ม
น่าจะดีที่สุดเท่าที่มีณ
เออ
จนถึงปัจจุบันเลยนะ
คุ้มคุ้มค่ากับเงินค่า
อ่า
Subscribe <laughs> ที่เราจ่ายไปแล้วกันก็ประมาณนี้นะสำหรับเทปพิเศษของเราใครมีความคิดเห็นอย่างไรดูจนจบเก้า episode แล้ว
อือฮึ
อยากคอมเมนต์อยากเล่าอยากอะไรมาพิมพ์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวซีซั่นสองมาเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกที
ครับผม ครับ
อ่ะแต่แน่นอนซีซั่นสองเนี่ยคงเขาคงต้องเว้นเวลาสักปีนึงมั้ง
น่าจะปีสองปีอ่ะอ่า
ปีสองปีอ่ะเออเป็นอย่างน้อยอ่ะกว่าจะได้กลับมาใครที่เล่นเกมนะครับผมมาแล้วรู้ภาคสองว่าเป็นอะไรยังไงก็อย่าเพิ่งพิมพ์ spoil กันแล้วกันเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเขาน่าจะดูแต่ซีรีส์แต่อย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ความคิดเห็นของเราสองคนอ่ะในฐานะคนที่เล่นเกมหรือรู้จักเกมนี้มาก่อนมาดูอ่ะ
อืม อืม
มัน happy
อืม
แต่ใครบ้างฮะที่ไม่ได้เล่นเกมเลยดูซีรีส์อย่างเดียว
อืม
อยากจะให้คอมเมนต์บอกหน่อย
อืม
ผมว่าความเห็นน่าจะมีแตกต่าง
อืม
อ่ะนะครับผมก็อ่ะอย่าลืมก่อนจากกันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ครับพบกันใหม่ซีซั่นสองถ้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ